ครับผมก็ มาพอกันนะครับ กับอีกคลิปหนึ่งนะ อ่าเป็นคลิปเลขบนนะครับ มาลงกับมาสรุปให้เลยนะบ่ได้ อ่ามาบวกให้เบิ่งที่ละสูตรละสูตรละสูตรนะ สูตร บางท่านก็มักให้บวก บางท่านก็บ่มักก็แล้วแต่นะ บางท่านก็มักให้เบิ่ง อ่า มักแบบแบบบวกนะ สมมุตินะครับ สมมุติก่อนนะ เก้า แปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง สองแปดเจ็ด สองสี่สอง ศูนย์ศูนย์ สองแล้วก็ อ่า ห้าสี่สองนะ บางคนเพิ่นก็สิมัก อืมบวกเข้าไปนะบวกหลายๆอย่างสี่ นะครับ เก้าบวกกันสองครั้งสี่บวกกันสามครั้งหนึ่งบวกกันสองครั้งแปดบวกกันสองครั้ง เอาไปบวกสี่อีกสามครั้ง นะแล้วไปบวกแปดคงที่ บางท่านก็มักแบบนี้แบบนี้นะครับแต่ของผมผมไม่ได้มาบวกให้เบิ่งแบบนี้นะ บางอ่าผมไปอ่านคอมเมนต์มาไอ้เรื่องของเรื่อง เลิกทำเถอะเลิกมั่วเถอะเพิ่นว่า เมาหรือเปล่าเพิ่นว่า <laughs> ผมบ่ได้เมาหรอกครับเพราะว่าผมบ่ได้กินเหล้านะถ้าเมาก็สงสัยเป็นเมายานะผมเป็นไอ้นี่อยู่นะครับเนี่ย ยาผม นะ <laughs> อ่า เห็นบ่ มันจะเป็น ยาคุมน้ำตาลในเลือดนะครับเพราะว่าผมเป็นเบาหวานอันนี้ล่ะ อ่ายาคุมไขมันนะครับ พอผมเป็นไขมันกับเป็นเบาหวานผมไม่ได้ กินเหล้านะครับ อันนี้นมนะนมผมก็กินนมจืดนะครับนะ มันเป็นนมจืดที่ผมกินนะครับ พอผมไปอ่านคอมเมนต์เจอนะบอกว่าเลิกทำเถอะเลิกมั่วเถอะ เอ่อ เมาหรือเปล่าเพิ่นว่า นะครับ <laughs> เพราะว่าผมบ่ได้บวกให้เพิ่นเบิ่งเด้นะผมมาผมก็สรุปให้เลยนะครับเป็นสั้นๆจ้อๆหวนๆไปเลยนะ เพราะว่าผมบ่ได้บวกให้เพิ่นเบิ่งหลายโตจังซี่เพราะว่า พูดง่ายๆผมไม่มีปัญญาบวกให้ดูอย่างนี้หรอกนะครับ ผมไม่เก่งขนาดนั้นถ้าผมเก่งขนาดนี้ผม เป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ด็อกเตอร์ไปแล้วอย่างเงี้ยนะถ้าผมบวกได้ขนาดนี้ นะ เพราะฉะนั้นผมสรุปให้เลยนะครับมาสรุป เลขบนนะครับ ตามก็ตามก็ตามไม่ตามก็แล้วแต่นะแล้วแต่ นะครับ สายบุรบาทนี่อันเขียนไว้ เลขเด่นเลขอ่าอันนั้นที่เขียนไว้โอเคนะ เลขบนมันสีเด่นอยู่ตัวใดครับ ศูนย์หนึ่งสองนะ เอาเด่นทั้งหมดมาจับกันนะครับ หนึ่งสองสาม แล้วก็แปดเก้าศูนย์ อ่า ศูนย์ห้า สองสี่ หนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะ สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เป็นหกสูตรของการเด่นบนนะครับ เดี๋ยวก็จะว่ามั่วอีกละ <laughs> อ่ะ ถ้าจะว่ามั่วนะครับ ผมจะให้เบิ่งก็ได้ นะ ให้คุณดูหลักพันนะครับ ดูหลักพันก็พอนะหลักพันงวดนี้เป็นหนึ่งก็หนึ่งสองสามนับไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปบวกแปดสิบตำแหน่งไปนั่นนะ หนึ่งก็หนึ่งสองสามไปเลยคุณไปดูนะคุณไปทำดูคุณไปย้อนดูเองนะเดี๋ยว อ่าผมขยายให้เบิ่งก็ได้นะให้ดูหลักพัน เอาย้อนไปหน่อยนะครับ อ่า ย้อนจากต้นปีบ่ล่ะอ่ะต้นปีนะครับ ศูนย์ ก็เป็นศูนย์หนึ่งสอง อ่ะนี่ประกาศอันนี้แน่นี่ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือศูนย์ ศูนย์ก็นับไปเลยนะครับศูนย์หนึ่งสองอ่ะออก แปดศูนย์อ่าสามศูนย์แปดนะเลขศูนย์มาไหม อ่าสี่ก็สี่ห้าหก มีเลขห้าไหมนี่ แปดเก้าศูนย์มีศูนย์ไหม อืม หนึ่งหนึ่งสองสามอ่างวดนี้ออกแปดหกเจ็ดโอเครุดสร้างมั่นนะ เจ็ดแปดเก้ามีไหมดูหลักพันนะ มาที่เลขแปดศูนย์หนึ่งสองมีไหม อ่ามีที่เลขหนึ่ง ห้าหกเจ็ดอ่ามาที่เลขหก แปดเก้าศูนย์มาที่เลขศูนย์ ห้าหกเจ็ดมาที่เลขหก เก้าศูนย์หนึ่งมาที่เลขหนึ่งอ่ามาที่เลขศูนย์นะ มันสิประมาณนี้นะครับเนี่ย สูตรสองนี่หนึ่งสองสามนี่ อ่ะมาดูต่อนะเดี๋ยวมันจะหลุดตรงไหนเดี๋ยวไม่ดูอ่าไม่รู้นะ ห้ามีห้าหกเจ็ดนะครับ มีที่เลขหกเก้าศูนย์หนึ่งมาที่เลขศูนย์หนึ่งสองสาม มาที่เลขหนึ่งนะวันนี้ได้หนึ่งสองสามเนี่ยเนี่ยตัวนี้สูตรนี้นะเนี่ยเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ว่ามั่วนะครับคุณไม่รู้แล้วคุณก็มาบอกว่าผมมั่ว มันไม่ได้นะครับถ้าไม่ดูก็ไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อเองคือกันนะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ ถ้ามีคนรู้นะมาบอกผมนะ ผมจะมาเอ่อไปกราบเช้ากราบเย็นนะครับ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนทุกคนก็เดากันทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ว่าสูตรนะเขาก็คิดอยู่แล้วแหละนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะมาเขียนมั่วๆไปนะ โอเคนะครับ ไอตัวเด่นมันก็ได้ก็ได้มาแล้วนะ สำหรับเลขบน ผมจะจับเป็นนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆนะ ศูนย์เจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม อืม แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งห้าเป็นเลขต้นนะครับ แปดศูนย์สอง สองแปดห้า แปดสามศูนย์ แปดสามห้า ศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง ห้า เก้าสอง ศูนย์เก้าสาม ห้าเก้าสามอืมมันได้แบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดชุดนะครับเป็นตัวเลขสิบแปดชุด เป็นคู่โต๊ดบนนะครับ คุณขนาดสรุปยังเป็นคู่โต๊ดถึงสิบแปดตัวนะแต่ผมลงเก็บเดียวตัวเลขไปในทิศทิศทิศทางเดียวนะครับ ผมไม่ได้ลงว่าสูตรนี้ได้เลขเก้าชุดสูตรต่อไปได้เลขเจ็ดชุด สูตรต่อไปได้เลขสิบสองชุดนะรวมหมดแล้วเยอะกว่าผมอีกนะถ้าว่าเลขผม ก็คือเป็นตัวโต๊ดนะครับเป็นแค่แนวทางนะสองตัวกะนี่แหละเด่นของมันนี่พี่น้องก็ไปจับเบิ้งนะไปจับดูนะครับว่า มันมันจะมาไหม อ่ะก็ตามที่ผมบอกกันละอ่า อ่าหลักพันนี้ก็ไปเขียนไว้เขียนใส่สมุดเขียนใส่อะไรไว้นะครับ อ่าแล้วก็ไปดูซื้อใบตรวจมาไปทำดูนะครับไม่ต้องไปบวกเยอะนะห้า อืม ไปย้อนดูเอาเองนะย้อนย้อนก่อนปีใหม่ไปอีกก็ได้นะครับ ห้าเท่ากับห้าหกเจ็ดนะมันติดที่เลขหกเก้าก็เก้าศูนย์หนึ่งมันติดที่เลขศูนย์ หนึ่ง หนึ่งสองสามมันติดที่หนึ่งสี่เจ็ดนะมันติดที่เลขหนึ่งวันนี้ก็หนึ่งเหมือนกันนะหนึ่งสองสามนี่มันจะมาบ่ นะครับไม่ได้มั่วนะแล้วก็เนี่ยสูตรเขียนไว้ยังไม่ได้เอาให้ดูเลย อ่า สูตรนี่กะ นะผมเอาสั้นๆดอกเลขผมเอายาวๆหน่อยนะ แต่มันเลขหลายตัวนะครับ อันนี้ก็ติดแน่นอนหนึ่งตัวนะครับนี่ ผมบ่ได้ลงยังบ่ได้ลงใส่สมุดใหญ่ให้นะครับหนึ่งห้า หกเจ็ดเนี่ยติดคิดว่าติดแน่นอนหนึ่งถึงสองตัวนะครับหนึ่งห้าหกเจ็ด อ่ะหนึ่งมาเจ็ดมานะเพราะว่าผมได้คิดไว้แล้วแล้วผมก็เขียนตัวเลข ได้คำนวณใส่อันนี้ไว้แล้วนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าผม คิดปุ๊บแล้วก็เขียนเอานี่ปุ๊บไม่ใช่นะทุกอย่างมันมีการคิดการคำนวณเพียงแต่บ่เห็นกับผมแค่นั้นแหละนะครับ แต่เลขมันที่เข้าบ่เข้ามันก็เรื่องของตัวเลขนะแต่ว่า มันก็บ่ผิดดอก ไอ้ สูตรมันน่ะนะแต่ว่าเอามาให้เบิ่งแล้วมันสิเข้าอีกบ่นี่ นะ หลักหมื่นก็ง่ายๆก็ไปลองเบิ่งนะแล้วก็ อ่า สูตรนี้บ่สิบ่ยาวปานใดนะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งกับสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ เนี่ย ศูนย์หนึ่งสองนะ สูตรที่ได้ศูนย์หนึ่งสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งสิบครั้งที่หนึ่งนี่ผมเขียนไว้นี่ นะร้อยครั้งที่หนึ่งสิบครั้งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองอันนี้หลักพันหนึ่งสองสามเห็นบ่หมื่นบวกหมื่นได้แปดเก้าศูนย์ สิบบน บวกอ่าสี่บวกห้าบวกหกหนึ่งห้าหกเจ็ดนะนี่สูตรมันอยู่นี่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งห้าหกเจ็ด อืม อ่าลองมาดูตัวนี้ นะ ร้อยหนึ่งสิบหนึ่งร้อยที่หนึ่งบวกสิบที่หนึ่งนะบวกกันมันได้ศูนย์หนึ่งสอง ก็คือ เนี่ย สองบวกสี่เป็นหกนะครับเนี่ย หกเจ็ดแปดอ่ามามาที่เลขหก แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งมันมาที่เลขศูนย์ห้ากับสี่เป็นเก้า ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับมันมาที่เลขหนึ่งนะครับทุกอย่างมีที่ไปที่มานะไม่ได้มั่วนะครับ เพียงแต่เราจะจับตัวเลขถูกไหมแค่นั้นแหละ นะ อืม ก่อนหน้านั้น แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเดี๋ยวเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันออกศูนย์เจ็ดเห็นไหม สี่บวกสองเป็นหก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่อ่าตัวนี้ลด นะ แปดกับห้าเป็นสิบสามได้สามสี่ห้า มาสี่ เจ็ดกับสามเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งสองออกเก้าหนึ่งเก้าประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเฮ็ดเบิ่งเองนะครับผม บ่ได้มีเวลามาบวกให้เบิ่งขนาดนั้นนะ ถ้านะครับ ถ้า ตัวเลข เดี๋ยว ปึ๊บ ถ้าตัวเลข มันไม่มาตามที่ผมผมจับนะครับมันบ่ได้มาตามที่ผมจับนะ ศูนย์ สอง x ให้หาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ห้า สอง x ศูนย์ สี่ x ห้า สี่ x อืม ให้หาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ มันอาจจะบ่อยู่ตามหลักนี่นะมันอาจจะ อาจจะเป็นเอ่อ หลักร้อย เอามาใส่หลักร้อยก็ได้บ่จำเป็นต้องมาใส่เป็นคู่โต๊ดนะครับเบิ่งว่า ศูนย์ กับสอง ห้ากับสองมาไหมศูนย์กับสี่จะมาคู่กับอะไรอีกตัวหนึ่ง นะอันนี้พอเข้าใจอยู่เนาะ อ่าห้ากับสี่นี่จะมาคู่กับหยังอาจจะไม่ อาจจะบ่มาข้างหลังนะเอาตัวหนึ่งมาใส่ข้างหน้านี่นะครับเพราะว่ามันเป็นคู่โต๊ดผมไม่ได้ปักหลัก ปักหลักมันปักหลักบ่ได้แล้วแต่มันสิมานะแต่ว่ามันก็สิมาไอ้ ศูนย์กับห้านี่ส่วนมากมันก็สิ มาหลักร้อยนะแต่มันก็มาหลักสิบบ้างนะครับ เนี่ย ไอ้ศูนย์ตัวศูนย์กับห้านี่ บางทีมันก็จะมาหลักสิบแต่ว่าส่วนมากมันจะมาหลักร้อย นะเพราะนั่นก็เป็นศูนย์ สอง x หรือว่า x ศูนย์ สอง อิหยังก็ว่าไปนะให้ไปหาใส่เบิ่ง ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเบิ่งว่ามันสิมาบ่นะ เดี๋ยวไอ้พวกสูตรทั้งหลายแหล่นะเดี๋ยวผมสิมาลงให้อยู่นะครับ ว่ามันเดินยาวบ่ถ้าเป็น สามสี่ งวดผมบ่ผมบ่เอามานะ สามสี่ งวด สี่ห้า งวด อย่างน้อยๆต้องสิบงวดขึ้นนะครับ แต่ว่าอยู่ที่มันเฮาสิจับเลขถูกบ่แค่นั้นแหละ เอ่อ หรือว่านะครับบางที่นะให้เอา ศูนย์กับสองนี่ ไอ้พวกเนี้ยไปจับกับเจ็ดแปดเก้าเพราะว่าเจ็ดแปดเก้าผมให้เป็นเลขไหลกับศูนย์ห้านี่ ศูนย์กับห้าผมให้เป็นเลขไหลที่ว่าเอ่อ ศูนย์ห้าเป็นเลขไหลแล้วมันบ่ได้ไหลเด้งวดว่าหันหลุดปั๊บเลยบอกว่าเลขไหลนะเพราะว่าปกติมันจะมาของมันทุกงวดนะครับ ไม่ศูนย์ก็ห้านะ เห็นบ่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ไม่ได้ศูนย์กับห้านะพอบอกบอกว่าศูนย์กับห้าไหลปุ๊บ งวดนี้ บ่มาเลยหายไปเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไหลจริงนะครับหรือว่ามันจะหมดเวลาไหลก็ไม่รู้ <laughs> นะให้พี่น้องไปไปเบิ้งนะครับเป็น แนวทางอีกทีหนึ่งนะครับตั้งแต่งวดนี้ตั้งแต่ไอ้งวดปีใหม่มานะครับ หากับศูนย์นะให้ดูห้ากับศูนย์ มันจะเป็นเลขไหลผมว่าเพราะมันติดทุกงวดนะห้า ศูนย์ ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะ เห็นบ่ ศูนย์มันก็มาทุกงวดยกเว้นงวดเมื่อกี้นี่แหละที่มันบ่มานะครับ เพราะว่าผมบอกไอ้กับพี่น้องไปหลายคนอยู่ว่าศูนย์กับห้ามันเป็นเลขหลายน่าจะติด อ่างวดนี้ออกสี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะเลขห้ากับเลขศูนย์หายไปเลยนะครับ <laughs> โอเคนะถึงว่าเลขห้ากับเลขศูนย์หายไปแต่งวดนี้มันมีเด่นศูนย์กับ เด่นศูนย์อยู่นะ เป็นศูนย์ กับเด่นห้าเบิ่งมันสิกลับมาได้บ่เพราะนั้นศูนย์กับ อ่าศูนย์กับห้านี่ผมก็เลยติดไว้นี่ แล้วเจ็ดแปดเก้ามาจากไหน เจ็ดแปดเก้าก็มาจาก <laughs> สูตรมั่วอีกละ เดี๋ยวหาก่อนเปิดหาก่อน มันบ่ได้มั่วดอก อ่ะนี่ อันนี้ผมทำให้นานแล้วนะ ส่วนมากผมก็จะเปิดให้เบิ่งเกือบทุกคลิปมันแหละงวดเมื่อกี้ออกอะไรออกสี่หนึ่งเจ็ดใช่ไหม เอ้าเออ นะงวดเมื่อกี้ออกสี่หนึ่งเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ดมาแล้ว ก็มาเข่าของมันนะศูนย์เจ็ดมาเกือบทุกงวดคือกันละไอ้ตัวนี้ก็ได้ นะครับ แต่ มันก็ซื้อบ่ได้ดอกมันเป็นเลขหลายตัวถ้าตัวไหนมันออกแล้วก็ตัดทิ้งซะ แค่นั้นเองนะเหลือตัวที่ยังไม่ออกอันนี้ผม ถ้านับย้อนหลังไปจริงๆ สองปีรุดสามงวด นะ แต่ทีนี้ว่า ปีนี้ก็รุดแล้วมั้งรุดที่อ่างวดที่ออกหนึ่งสองกับศูนย์หกนะครับ รุดไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ ออกเก้าหก ก็ถืออยู่นะได้แต้มไว้ได้ใส่สีไว้อยู่ศูนย์เจ็ด เห็นไหมศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด เหลือมันเหลือเลขนี้ ที่ยังบ่ทันออกนะให้สังเกตว่า นะครับเจ็ดหลักสิบ สิหายไปเลย นะเจ็ดหลักสิบ แปดหลักสิบสิหายไปเลย นะครับ เจ็ดหลักสิบกับแปดหลักสิบนี่ยังบ่ออกนะ อ่า อืมแต่ว่าผมก็จับอยู่เด้เป็นให้เจ็ดไปอยู่หลักสิบอยู่เด้ มันอาจจะเป็นเลขโต๊ดนะไอ้ตัวเนี้ยผมบ่ได้ปักหลักก็ยังว่าอาจจะเป็นสองเจ็ดก็ได้ เนี่ยสี่หนึ่งเจ็ดเพิ่งออกไปอาจจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะก็แล้วแต่นะครับ สองแปดห้าแปดศูนย์สองอะไรก็แล้วแต่ของมันนะ เพราะว่ามันบ่มีไผรู้นะครับเบิ่งว่าไอ้ตัวเนี้ยจะได้ได้ขีดตัวใดอีกบ่ ผมก็เฮ็ดไว้ซื้อละมันหลายตัวผมก็ซื้อบ่ได้คือกันอันนี้มันหลายตัวนะครับ แต่ว่าโอกาสมันสิมาเกือบทุกงวดนะมันมีสูงผมก็เลยเฮ็ดไว้ซื่อๆนะเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาไว้เอาไว้ทาสีเล่นเอาไว้แต้มเล่นนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเลขล่างเลขล่างที่สรุปให้นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นเลขสิบตัวทั้งเบิดนะ แต่ผมตัดหนึ่งสามกับ ศูนย์ห้าออกหนึ่งสามนี่เป็นเลขออกยากเด้ ถ้าสิออกก็น่าสิออกสามหนึ่งนะ อืมกลับไปกลับมาวนไปวนมาอยู่นี่แหละ นี่เป็นสูตรเก่า อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าคือกันแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเดี๋ยว ขอเปิดตำราก่อนเพราะว่าบ่ได้มาพ้อพี่น้องหลายงวดนะครับ มันมีอยู่ดอก ตำลงตำราก็ได้สูตรก็ได้ บ่ได้มาบ่ค่อยมาพ้อพี่น้องมันก็เลยอันนั้นนึงไหมต้องเคาะสนิมแหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> แต่งวดนี้มาลงให้เต็ม นะเต็มสูบว่ามันสิมาตัวใดบ่ อันนี้เลขล่างก็สรุปให้แล้วเลขบนก็สรุปให้แล้วแต่ว่าก็สิมาพ้อพี่น้องอยู่ดอกว่า อืม เออ อันนี้เลขล่างอันก่อนเด้ผมลงไว้ให้แค่ห้าเก้าหกเก้ากับห้าหนึ่งแต่ผมบ่ได้ลงใส่นี่เป็นห้าแปดนะ เอาชุดนี้ละ เอาชุดห้าแปดนี่แหละแต่ว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ติดอยู่ขาดหกเก้าไปตัวหนึ่งมั้งถ้าจะเอาหนึ่งสามนะ ถ้าจะซื้อเลขหนึ่งสามให้ซื้อเลข ไอ้ หกเก้าแทนนะครับเนี่ยเพราะว่าผมคลิปแรกๆผมลงไว้แค่นี้นะให้ไปซื้อหกเก้าแทนถ้าเกิดว่าสิซื้อหนึ่งสามนะ เพราะว่าหนึ่งสามนี่มันออกยากพอสมควร คำหาปากกาก่อน จากหนึ่งสามกลายเป็นหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิ ก็สรุปให้เบิดแล้วละทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเอา แต่ว่าไอ้ ถ้าเกิดว่าอันนี้มันมันเยอะไปนะเยอะไปก็ให้ดูแค่สองตัวนี้แล้วก็หาตัวมาประกบนะครับเนี่ยให้ให้เบิ่งสี่ชุดนี้ แล้วก็หาตัวมาประกบไอ้สูตรนี่ก็ลดยากคือกันเด้พี่น้องเอ้ย หนึ่งห้าหกเจ็ดนี่น่าจะติดตัวหนึ่ง นะ แต่อันนี้มันบ่มีหนึ่งบ่มีห้า บ่มีหกบ่มีเจ็ดก็อาจจะเอาหนึ่งห้าหกเจ็ดมาใส่นี่ก็ได้ นะครับ นี่ผมเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับ ทั้งหมดโอ้หลายงวดพอสมควรจนสุดหน้ากระดาษ นะครับ จนมาฮอด เนี่ยศูนย์สี่ ห้าหกมันก็ติดที่เลขสี่ของมันนะครับ เบิ่งว่ามันสิมาบ่นะว่าสูตรใดสิหลุดนะครับ ครับไปพิจารณาเอาหรือว่าไปตรงกับอาจารย์ท่านอื่นบางใดก็ พิจารณาเอาตรงเลขพวงเลขฝันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ๋อ กระสร้างเดี๋ยว เขียนเส้นนี้ละ ลาวพัฒนาเด้อมือแรงเด้อสำหรับผู้ที่ซื้อเลขลาวนะครับ ตัววิ่งก็คือสามกับแปดนะ ให้ไปที่สามเก้า สามศูนย์ ถ้าสามมานะครับสามเก้าสามศูนย์ อ่าแปดเก้าแปดศูนย์ให้เลขไปแค่สี่ตัวก็พอนะครับเป็นลาวพัฒนา นะแถมให้นะครับ อย่าไปซื้อหลายๆเอาพอได้รุ่นนะเบิ่งว่ามันสิมาบ่นะครับผม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ